สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มีกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้เรามาอยู่กับด่านบอร์ดวุ่นวาย วันนี้ผมเอา perk ยกไม้มาด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า อุ้ยมีล็อกเครื่องเลยว่าฆาตกรน่าจะตึงเอาเรื่อง แต่ว่าสายตาผมเห็นโทเทม สนใจโทเทมอย่างมาก ขอแกะเอาแต้มก่อน อุ้ย น่าจะล้มอ่ะเรียบร้อย ล้มไวซะด้วยเพื่อนเพิ่งปั่นได้ไม่ถึง 50% เลย ถ้ามีไฟฉายนะบอกให้ อดัมน่าจะมีดิ้นฮุกหรือเปล่า แล้วก็ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้ว โดนแขวนไปแล้ว ผมว่าเขาน่าจะมาว่ะ ผมรอไปช่วยเลยดีกว่า ผมมีบอโร่นะครับผม เพื่อนมันมาแล้วนะ มาแล้ว แล้วก็เนียนไปช่วยแบบเนียนๆ โอเค เราสามารถไปดึงเพื่อนได้ แล้วเพื่อนก็โดนตีไปแล้ว ดึงเลยฮิวเลยเพื่อน ต้องฮิวเลยฮิวเลย มีทานาว่ะ น่าจะมีหัวหมูด้วยมั้งเนี่ย เพราะว่าฮิวช้าจะจัด โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่องสักที เพื่อนจู๊กอยู่ตรงนั้น เพื่อนปล่อยลำแสงทิ้งไว้ ไม่มีไฟฉายว่ะ อุ้ย แล้วเขาปั่นระเบิด จะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จอยู่แล้ว โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง ฆาตกรยังไม่ได้ไล่ผมเลยนะ ผมยังไม่ได้จู๊กเลย ปั่นไฟอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้ต่อกันเลย เราไม่เน้นจู๊กนะครับผม เรามาเน้นเก็บแต้ม เพราะว่าพักหลังๆมาผมบวก1บวก0ลบ1เยอะมาก อุ้ยเรียบร้อย ไปช่วยได้ไหมวะ นอนไม้หรือเปล่า ไม่ทัน ผมว่าน่าจะนอนไม้พอดีมั้งน่ะ เพราะแขวนเสาไหนวะเนี่ย เสานี้หรือเปล่า อุ้ยเสานี้ด้วยว่ะ อุ้ยแล้วผมทำไมตัวผมมันกระโดด เสานี้ต้องรอให้เขาไปพังเครื่องก่อน ต้องรอให้เขาไปพังเครื่องก่อนแล้วช่วยเลยจังหวะนี้แหละ อุ้ยเขาเฟด เขาเฟด เขารู้ตัว เพื่อนมีบอลโล่อยู่อีกครั้งหนึ่ง ไม่น่ารอดแล้วนะ ไปดีกว่า ผมไปหาที่อื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฆาตกรเจอผมเฉย บ้านเล็กเล่นได้ ลินเฟดว่ะ เขายืนเฟด เก็บรอยเท้าแป๊บ เฟดแล้วเดิน เฟดแล้วเดิน หาผมไม่เจอแน่นอน เราโหแล้วผมไม่มีกัดไม้ด้วยนะ เขาไปโผล่ข้างในว่ะ อุ้ยก้าวข้ามมาเลย ก้าวข้ามมาเลย เรามีล็อกหน้าต่างด้วยแย่ละ หลอกพับไม้ไปหนึ่งที เอ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น เชิงหนา เชิงหนา เราต้องเชิงหนานิดนึง เราไม่มีกัดไม้ ถ้าโดนตีเราแย่ จะลองงกไม้อีกสักรอบนึง อุ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้ยหมุนไม่ได้ ไม่มีกัดไม้แล้วว่ะ ตอนนี้เราเจ็บแล้วนะ เราเล่นยากพอสมควร นี่เขาเฟดมา เตรียมกดตายยากได้เลย เตรียมกดตายยากได้เลยตายยากทันอยู่ โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เชิงหนานิดนึงเชิงหนานิดนึง โอเคเขายังตามมาอยู่ตรงนี้ combo กันได้ครับผม แต่ว่าเขาเดินมาแล้ววะ เดินมาแล้ววะเฮ้ยเขาไปดัก แล้วก็วิ่งสวนไปเลย อุ้ยเกือบโดน เกือบโดนเขาเฟดแม่นอยู่นะแต่ว่าอุ้ยติดไหมนะ ตรงนี้มีไม้วนเข้าไปได้เขาเฟดอีกแล้วว่ะ เฟดอีกแล้วว่ะกระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับ สเต็ปมันเยอะสเต็ปมันเยอะคนเนี้ย <laughs> เขายืนเฟกแล้วว่ะผมไม่ไปทางเดิมดีกว่าเขาน่าจะเล่นสูตรเดิมสำหรับผม ไปทางนี้ดีกว่าอุ้ย หลอกกระโดด อู้ยังได้อยู่สเต็ปเยอะ <laughs> สเต็ปเยอะฆาตกรบอกสเต็ปเยอะนะเอาไปก่อนพับ safe ไปเลย เฮ้ยไม่พังเหรอ สไลด์ไปเลย อุ้ยเกือบโดนโอ้โหดวงจัดจัด โอ้แล้วหน้าต่างล็อกไปแล้ว อุ้ยเราก้าวข้ามมาอย่างนี้เลยกระโดดทันอยู่ มีดอย่ายาว8 เมตรนะขอร้อง โอเคเขาพังไม้ พังไม้เราต้องผมว่าไปเล่นแมททึบโอ้ไม่ทันป่ะ แมททึบไม่ทันต้องเล่นตรงนี้ก่อน อุ้ยเขาเข้าไปดักว่ะฉีกเลยถ้าเขาเข้าไปดักก็ฉีกเลย เอาแย่แล้วผมไม่น่าออกมาเลย อุ้ยเพื่อนมาบล็อกให้พอดีสวยจัดเพื่อนแตง โอเคเพื่อนมาบล็อกให้ได้จังหวะที่สวยมาก โอ้แย่แล้วว่ะเขามาแล้วว่ะผมต้องพับไม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่พับไม่พับเราใจแข็งอุ้ย ไม่พับไงอีโก้สูง สวยเพื่อน เหลือเครื่องเดียวเท่านั้นเอาเพื่อนไม่ฮิวให้ผมด้วยเพื่อนฮิวก่อนก็ได้นะ เหลือเครื่องสุดท้ายเราต้องรีบปั่นแล้วฆาตกรตึงอยู่นะเนี่ยทำไปเล่น โอเคเดี๋ยวผมไป หาเครื่องปั่นไฟหาเพื่อนฮิวก่อนโอเคมีคนฮิวตรงนี้ เราฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวก่อนจะเสร็จแล้วโอเคตอนนี้ขาแมงมุมขยับนะครับผมแสดงว่าเขาไล่เพื่อนอยู่ ให้เพื่อนฮิวให้เราก่อนแล้วเขามีหัวหมูทานาโอเคเสร็จ5เครื่องเราตีเพื่อนไปแล้วไม่มีโนวัน เขามีหัวหมูทานาจะฮิวช้านิดนึงนะครับผม เขาตีเพื่อนตรงไหนวะน่ะไม่รู้มีลงไปแล้ว ตรงนั้นเลย ผมมีบอลโล่อยู่พอช่วยได้อยู่ เขาไม่มีไอ้นั่นนะโนวัน ผมจะไปช่วยได้ไหมวะต้องเนียนไปช่วยอ่ะ ต้องเนียนไปช่วย หวังว่าเขาจะไม่มีบาร์บีคิวบาร์บีคิวถึงไหมวะระยะเนี้ย เฟดมาแล้วว่ะ อุ้ยเราเจอผมพอดีแล้ววะเนี่ยเอ้ยเอาไปก่อนนะ1,000เบอร์ยกไม้ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเอามาทำไมอุ้ยกระตุกอย่ากระตุกดิ เขาเฝ้าแล้วว่ะ จะช่วยยังไง จังหวะนี้แหละ ต้องเนียน ต้องเนียนเฮ้ยเขาไปตีเพื่อนว่ะเราช่วยได้แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย เบอร์ยกไม้เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้เลย โอเคเราดึงเพื่อนคนนี้ได้ ดึงก่อน ร้อยโอเคหิวไหมหิวเปล่าหิวก่อนหิวก่อน โอเค จะได้แบบออกอย่างปลอดภัย หวังว่าเพื่อนคนนั้นจะออกได้นะครับผม หรือไม่ก็โดนไล่เรียบร้อย เขาวนอยู่ตรงนี้ว่ะเขายังไม่ได้ไปไหนเลย ผมจะช่วยได้ปะนะเขาเฟสไหนแล้ว น่าจะเฟสแรกหรือเปล่า ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ฮิวกัน นี่ไงเฟสแรกอยู่ ผมจะเนียนไปช่วย ผมนี่เดินช่วยทุกคนเลยเพื่อแต้มนะครับผมแล้วก็พยายามทำทุกๆอย่างนะครับจะได้แต้มเยอะๆ เน้นช่วยไปก่อน เขาน่าจะไปช่วยเพื่อนนั่นนะผมช่วยได้ ไม่ใช่เขาน่าจะไปตีเพื่อนไม่ใช่ช่วยเพื่อน กลับมา มีบอโร่ สวยติดบอโร่ เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูเลยผมต้องไปบล็อกนะเนี่ยผมวิ่งมาทำไมตรงนี้ ไปบล็อกโอ้โหคิดไม่ทันคิดไม่ทัน sorry เพื่อน sorry ที่คิดไม่ทัน เฟส2ตรงนี้เปิดหรือยังเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันว่าประตูตรงนี้เปิดหรือยังนะครับผม โอเคตรงนี้99แล้วเราเปิดไปเลยเพราะว่าอุ้ยเอาเฟสท้ายแล้วเหรอเมื่อกี้ลืมดูอ่ะ เอาเพื่อนตีไปแล้วรู้มั้งอ่ะ อ้าวเรียบร้อยไม่ได้ออก จะช่วยยังไงเดี๋ยววะเนี่ย ต้องช่วยได้ดิต้องช่วยได้ อีกคนนึงเอ้ยอีกคนนึงเขาส่องไฟฉายอยู่ตรงนั้นมาผมเห็นแวบๆเสาตรงนี้แขวนไม่ได้แล้วมันโดนถอนไปแล้ว เฮ้ยบล็อกหลุดนะผมว่าถ้าไปบล็อกก็พลหลุดนะ อ้าวเขาซอกไม้ซอกไม้ยังก็ไม่ให้ออกเอ้ยออกโอเคหลุดบล็อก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  บล็อกให้เพื่อนก่อน เพื่อนยังดวงแข็งนะเนี่ย น่าจะออกได้นะครับผมว่าถ้าเขาไม่ นี่ไงบล็อกได้ถ้าเขาแบบไม่เฟดแล้วมาดักข้างหน้าก็รอดอยู่ หวังว่าเพื่อนจะมีตายยาก โอเครอดนะครับผม GG ครับเกมนี้เราไปดูกันว่า จะได้ลบหรือบวกศูนย์กันหรือเปล่าทำขนาดนี้แล้วนะ ทำขนาดนี้แล้ว โอ้โหบวกศูนย์ <laughs> ฆาตกรแรงหนึ่ง ฆาตกรตัวอะไรวะเนี่ยทำไมหัวใจมันเต้นตึกตักตลอดเวลา ผมว่าจะอุ้ยมาแล้วว่ะ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหโอนี้ skin ทองหลอกไฟมาหนึ่งอุ้ยอย่ากระตุกดิพับไปก่อน ถ้าเจอโอนี้เราพยายามพับไม้นะครับผมพยายามแบบเปไม้แบบอย่าให้เขาตีเราได้นะครับผม ถ้าเขาตีเราไม่ได้ก็เขาก็เป็นตัวเดินดินปกตินะ ถ้าเขาไม่ได้เลือดตราบใดที่เขาไม่ได้เลือดเขาตีอะไรวะน่ะ ฉีกเลยผมฉีกเลยผมจะไม่ค่อยวนกับตัวนี้เท่าไหร่ ฉีกได้ฉีก เปได้เปแล้วตัวเนี้ย วีมาว่ะเขาเข้าไปดักด้วย ยังไงเข้าไปดักข้างในว่ะฉีกเลยจังหวะเนี้ยผมไม่วนหรอกวนไปก็น่าจะโดนตีเล่นตรงนี้ดีกว่า เล่นตรงนี้ดีกว่าพยายามอย่าให้โดนตีนะครับผม เว้ยหลงไฟ โอ้โหเรียบร้อยตอนนี้เขาได้พลังแล้ว เขาเริ่มเก็บเลือดได้แล้วนะครับผม โอ้เมื่อกี้ผมหลงไฟครั้งนี้จะไม่หลงแล้วครั้งนี้จะดูดีๆ มัวจะเก็บลายไม่ดูฆาตกรไงไม่มาวะเขาเก็บเลือดผมรัวๆฉีกเลย ฉีกเลยเอาแล้วเขาไม่เอาผมแล้วเขาเก็บเลือดผมแล้วเขาพอเลย ถ้าเขาตีได้สัก2ตัวเขาน่าจะเลือดเต็มแล้วนะครับผม ถ้าตีได้สักแบบ ให้เจ็บ2คนเขาน่าจะเลือดเต็มนะถ้าเขาเอาพวก add-on แบบเลือดเร็วมา โอเคไม่รู้ว่า perk ยกมานี่จะได้ช้าหรือเปล่า แล้วก็ปั่นตรงนี้เลย ให้เพื่อนจุกไปเขาน่าจะไปไล่เพื่อนแล้ว โอเคปั่นตรงนี้ได้ ชิวๆเราก็นั่งปั่น เก็บแต้ม เขาไล่กันอยู่ตรงไหนวะนะเฮ้ยหมาแล้วเปล่าเอ้ยอย่าวิ่งมาอย่างนี้สิน่ากลัว โอเคไม่ไล่ผมนะ กลับไปปั่นต่อโอเคเขาไม่ไล่ผม เฮ้ย เสร็จไปหนึ่งเครื่อง โอเคเสร็จไปอีกเหลือครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่ามีโนวันหรือเปล่า เพื่อนล้มว่ะผมต้องไปช่วย มีคนรอช่วยหรือเปล่าวะน่ะ อุ้มแล้ว อุ้ยอะไรอะไฟฉายเหรอ น่าจะไฟฉายนะครับผมไม่งั้นก็สตันไม้ตรงบ้านเล็กโอ้โหแล้วเพื่อนลากมาผมแกะโทเทมโย มาแล้ว โอเคเพื่อนจูไปก่อน แล้วก็ไปหาเครื่องที่เพื่อนปั่นไว้ไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นตรงไหนไว้บ้างนะครับผม ตรงนี้โอเคตรงนี้ปั่นไว้นิดนึงหรือเปล่า นิดนึงจริงๆนะ นิดนึงแบบนิดนึงจริงๆอ่ะเพื่อนปั่นไว้อ่ะ แล้วก็นั่งดูเพื่อนไล่ โอ้แล้วพับไม้ไปเลย แล้วก็นั่งดูเพื่อนไล่ไป เฮ้ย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 เพื่อนจูเด็กไปก่อน แล้วก็ปั่นชิวๆ ปั่นชิวๆไปก่อน เฮ้ยใครทำอะไรใครถอนเสา เอาแต้มเพื่อนเอาแต้ม โอ้โหเขาไล่ไปบ้านเล็กแล้วว่ะ คืนนี้อุ้ยเขาเปลี่ยนเป้าหมายเฉย อะไรวะน่ะ แล้วเฟิงหมินไม่ยอมลุก โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเนียนปั่นต่อได้ กลับไปเนียนปั่นต่อดีกว่า เว้ยมาปะเนี่ยโอ้แย่ละ เว้ยติด แย่แล้วต้องหมุน หลอกนิดนึง อู้ยังได้อยู่ step นี้ไม่ได้ใช้กันบ่อยๆ <laughs> step อะไรวะเนี่ย เอาปะเนี่ย เอ้ยไม่เอาว่ะ เอาอยู่เอ้ยไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วมีคนถอดเสาอีกแล้วเพื่อนเก็บแต้มจัด พังเครื่องว่ะ เครื่องตรงนี้ก็ยังมีนะแต่ว่าผมขี้เกียจปั่นเริ่มใหม่อ่ะปั่นตรงนี้เลยตรงนี้จะเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โหเขากระทืบไปแล้ว ไล่เพื่อนอยู่แม่เทพ เพื่อนน่าจะเล่นได้อยู่นะครับอู้หลอกไฟว่ะ หลอกไฟ เขาหลอกอะไรกันมาหน้าดู step เรามานั่งดู step เพื่อนจูนะครับผมว่า เราไปดูกันว่าฆาตกรเขาชอบยัดไม้หรือเปล่าเอ้ยตีไม่โดน ตีไม่โดน คนนี้น่าจะ72ง่ายอยู่นะครับผมฆาตกรคนนี้แล้วหลงไฟอุ้ยไม่โดน นี่ไงนี่ไงมาหน้า อุ้ยเดินเร็วมากโนวันหรือเปล่าโอ้นี่ไงว่าเลยเดินเร็วมากไม่ใช่เพราะบัตรลัด แต่เป็นเพราะโนวันแล้วผมจะไปหาที่ไหนอ้าวแย่ละ ตรงนี้ไม่มีไม้ผมจะล้มมะเนี่ย โอ้โหเข้าบ้านฟ้าไม่ทัน แย่แล้วครับแย่แล้วครับน่าจะล้ม หลอกไป ไม่ได้แล้วว่ะ รอบนี้ไม่ได้แล้วว่ะ โอนี้บอกไม่ให้แล้ว โดนแขวน วิ่งเข้าไม้ไม่ทัน ผมว่าจะวิ่งเข้าบ้านเล็กนะเมื่อกี้แต่ว่า วิ่งไม่ทันว่ะ เพื่อนฮิวกันเสร็จพอดีโอเคถือว่าคุ้มอยู่ แลกให้เพื่อน <laughs> เราต้องผัดกันขึ้นเสาบ้างไม่ใช่แบบให้แต่เพื่อนขึ้นเสานะ มาตรงนี้เพื่อนเล่นไปแล้วบ้านเล็กผมไม่ได้ดูว่าเล่นไปหรือยังวะ ผมจะวิ่งเข้าอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าไม้หมดหรือยังโอเคเพื่อนต้องวิ่งมาช่วย เขากลับมาเฝ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ สวยแล้วเขากลับมา บังไม่ได้เพื่อนมันเสามันใกล้เสามันใกล้เกิน เอ้ยแขวนได้ไงวะน่ะ แขวนได้เฉย โอ้โหโอเคเพื่อนเปิดประตูอยู่ตรงนี้ ผมว่าผมไปช่วยได้แล้วนะไปรอช่วยได้เขาน่าจะไล่อีกคนอยู่หรือเปล่า หลุมเกิดบ้านเล็กนะเห็นแวบๆเมื่อกี้ ช่วยได้นะเนี่ยดึงเลยแล้วกัน อุ้ยแล้วเดินดึงหลังมีแทงหลัง โอเค <laughs> ที่จริงแล้วมันเป็นแท็กติก <laughs> ไม่ได้พลาดนะไม่ได้พลาดมันเป็นแท็กติกเห็นปะ <laughs> ไปเรื่อยอ่ะ เพื่อนก็รอดหมดนะเนี่ยอุ้ย ไม่ดีกลายเป็นดีเฉยเลย เปิดเลยเพื่อนเปิดเลย โอเค แล้วก็ให้เฟิงหมินไปบล็อกให้คนนั้น โอเคสวยงาม สวยงามเลย เฮ้ยเขาเปิดตีมาเราออกเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ออก รีบออกเดี๋ยวไม่ได้ออกนะเพื่อน อุ้ยไม่โดน <laughs> โอเคเอ้ย